นะคลิปยาวอ่ะมันจะมีตอนท้ายๆที่ท่านก็ย้ำเองว่าพูดเล่นนะไม่ต้องพามาพบนะเรื่องสลากเรื่องอะไรคุณเศรษฐพลอัฏฐาวงศ์นะฮะก็อ่านแถลงการลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีมีผลตั้งแต่
เห็นเห็น
19 เมษายนเป็นต้นไป เพื่อรับผิดชอบกรณีคลิปเสียงของคุณแรมโบ้ที่คุยกับคุณสิริพรสินธุชัยข้าราชการการเมืองประจำสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คุณแรมโบ้บอกว่าก็มีการเข้าไปกราบลาท่านพลเอกประยุทธ์เรียบร้อยแล้วนะครับย้ำว่าไม่ใช่การปลดนะฮะ เป็นความประสงค์ของคุณแรมโบ้เองเพราะเมื่อมีข่าวดังกล่าวออกมาก็อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของทีมงานนายกจึงคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลและไม่ประสงค์จะเป็นฟันเฟืองที่ชำรุดที่ทำให้เรื่องโครงการในการขับเคลื่อนของรัฐบาลต้องมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสักเพียงใดก็ตามแม้จะยังไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงท่านก็บอกว่าต้องการแสดงความรับผิดชอบตรงนี้ซึ่งการลาออกจากตำแหน่งก็เพื่อไปพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรมให้ปรากฏโดยไม่ต้องอาศัยตำแหน่งของตัวเองรวมทั้งความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชามาช่วยปกป้องให้ตัวเองพ้นผิด ส่วนกรณีคลิปเสียงซึ่งมีการเชื่อมโยงกับเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมีประเด็นเรื่องของเงิน 15 ล้านบาทก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้คุณแรมโบ้บอกว่าไปแจ้งความไว้ที่สน.ดุสิตแล้วนะครับเพื่อต้องการจะหาบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี ซึ่งคนที่อ้างถึงจะมาสอบในวันพรุ่งนี้รวมถึงคนที่ไม่หวังดีจะดำเนินคดีทั้งหมดนะฮะยืนยันว่าคนอย่างตัวเองไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย คือประเด็นนี้เนี่ยมีการระบุว่าจริงๆแล้วคนที่อัดคลิปเนี่ยคือในคลิปใช่ไหม ที่ทางคุณสิริพรออกมาบอกว่าเขาไม่ได้อัดเองผู้ติดตาม มีการอัดเสียงที่ร้านอาหารคุยกันบนโต๊ะอาหารเพราะฉะนั้นล่าสุดคุณผู้ชมอีกด้านหนึ่งฮะคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์เฟซบุ๊กฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดุสิตเจ้าของคดีมีการออกหมายเรียกนายกิ๊กฮะหรือว่านายสุดสยามนาคแก้วบุคคลที่คุณสิริพรพาดพิงว่าเป็นผู้อัดคลิปให้มาสอบสวนแล้วนะครับ ทางคุณศรีสุวรรณบอกว่าเดี๋ยวตัวเองจะพานายกิ๊กไปให้ปากคำกับตำรวจเองนะฮะในวันพรุ่งนี้ 19 เมษายนเวลา 10 โมงเช้าที่สน.ดุสิตเจอตัวแล้ว ครับ ที่เราสงสัยกันอยู่ว่าในกิ๊กมีตัวตนจริงหรือเปล่า คุณศรีสุวรรณบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพานายกิ๊กไปพบตำรวจเพราะว่ามีการเชิญไปสอบแล้ว
ที่น่าสนใจต่อจากนี้นะครับคือคุณแรมโบ้เนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆคือเป็นองครักษ์ท่านนายก พอลาออกจากตรงนี้ไปบทบาทในการปกป้องก็คงจะลดทอนลง
ครับ
กับอีกหนึ่งบทบาทก็คือเป็นประธานอนุกรรมการปราบหวยแพง ซึ่งตรงนี้ คุณแรมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะไปทิ้งทวนเรื่องนี้จะประชุมครั้งสุดท้ายวันพุธหน้า
ครับ
27 เมษายนเพราะว่า ประธานคณะกรรมการชุดใหญ่ก็คือคุณอนุชานาคาศัยก็จะรายงานสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ส่งต่อให้คุณอนุชาเดี๋ยวคงต้องดูครับว่าจะมีใครมาเป็นประธานอนุกรรมการชุดปราบปรามแทนที่คุณแรมโบ้หรือเปล่า
เพราะว่าบทบาทคุณแรมโบ้ตรงนั้นก็จะยุติไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณแรมโบ้ก็บอกว่าต้องยุติไปด้วยเช่นเดียวกัน
จากก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห เล่นใหญ่เลยนะใช่ครับพร้อมกับบิ๊กโจ๊กนะฮะจะยังไงเดี๋ยวจะดันบิ๊กโจ๊กจากรองมาเป็นประธานเลยหรือเปล่า นะฮะ ทีนี้ครับเราพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่หลายๆคนกังวลหลังสงกรานต์ก็คือเรื่องของโควิดกันบ้างนะครับมีการพูดกันไปว่าโอ้โหถ้าเกิดสถานการณ์แย่สุดอาจจะถึงขั้นติดเชื้อ
โจ๊กถนนยาวเก้าชีวิต
100,000 คนต่อวัน
ไม่ตาย
ซึ่งหลายๆคนวิตกกังวลเรื่องนี้มากครับเพราะว่า
ตอนนี้โจ๊กถนนเก้าชีวิต ทำไมตายแล้วยังไม่ตาย
ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันจะมี
แล้ว
การรวมตัวกัน
มันถือว่าทำได้
ในร้านอาหารบ้างในบางจุดบ้าง
คือว่าหลุดจากโคจร
แต่ว่ามา
แม้ว่าจะไม่ได้สาดน้ำครับแต่การใกล้ชิด
เงียบ จะมาเหมือนนั้นเลยนะ
การ
ตัวอะไรวะนะมันชื่ออะไรนะ
ปาร์ตี้กันในภาพที่มันออกมาสุดเหวี่ยงไปเลย
ที่มา
มันไม่ได้ต่างกับการสาดน้ำเลยนะเผลอๆจะหนักกว่าการสาดน้ำอีก
อยู่ๆก็มา ไม่เสียงเข้ามาที่บอกตลอด
เรื่องนี้ครับทำให้หลายๆคนวิตกกังวลเดี๋ยวเราย้อนไปดูนิดนึง
ไม่ให้กัน รอทุกวันนี้ไม่พูดนะ
ไปดูภาพบางเหตุการณ์เอาไปดูที่แรก
ตอนแรกมาแบบว่าไม่ได้อยู่ในสายตาอยู่ๆว่า
ก็คือร้านดังย่านนนทบุรี
มันอยู่บนหัวได้ไงวะ
เขาไม่เข้าอันนี้มึงเข้าไอ้เรื่องที่สอง ถ้าไม่ล้มอ่ะที่หนึ่งที่สอง ไม่แมวเข้าเส้นทุกทีนะ เข้าเส้นทุกสนามด้วย
นี่ครับ จากภาพคุณจะเห็นเขาไม่ได้สาดน้ำใส่กันนะไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์แต่โอ้โหมันเบียดเสียดยัดเยียด ร้านนี้ครับชื่อเดอะมูนบาร์
ก็ตามไปกินบาร์แล้วก็
พื้นที่เสาธงหินบางใหญ่นนทบุรี
สนามไปกินร้าน
ซึ่งตามรายงานเห็นบอกว่าเป็นภาพคืนวันที่ 13 เมษายนคนแน่นมาก
แล้วเราของร้านก็ปวดหัว
จะเห็นว่าไม่ได้เล่นน้ำกันประเจิดประเจ้อหรอกแต่มันมีบางช่วงบางตอนฮะ
ถ้าเบี้ย คนละ
มันเหมือนคล้ายๆกับว่า
ควบคุมไม่ได้เพราะมันคนหมู่มาก
ร้านเนี่ย มีพ่นน้ำลงมาใส่ลูกค้า เห็นบางคนเมื่อกี้ก็มีถังน้ำด้วยหรือเปล่าล้างที่ เนี่ยฮะโอ้โหเป็นเรื่องปืนลั่นมากแล้วก็เป็นที่มาทำให้เด้งสี่เสือของสภ.บางใหญ่ไปด้วยนะครับอันนี้เหตุการณ์แรก
ร้านไม่เบี้ย
นะแล้วก็ร้านนี้สุดท้ายถูกสั่งปิดเป็นเวลา 5 วันในเบื้องต้น ส่วนอีกภาพหนึ่งก็คือภาพที่ถนนข้าวสาร ซึ่งวันแรกนอกจากจะมีคนหนาแน่นแล้วก็มีการเล่นน้ำกันเต็มที่ เดินฉีดน้ำสาดน้ำกันไป ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่มีการเว้นระยะห่าง จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตพระนครเข้าไปห้ามปรามหลายครั้ง จนวันต่อมานะ 14 เมษายนก็มีการปราบปรามมีการป้องกันกันอย่างจริงจัง ก็เลยทำให้
รายการนี้โทษเลยติดรัฐบาล
การเล่นน้ำฉีดน้ำก็ไม่ค่อยเห็นในวันที่ 14 แล้ว
จะเอายังไงมันหมดที่ต้อง ตั้งถึงไม่ออกมาแบบนั้น
แต่สิ่งที่มันยังเห็นอยู่ก็คือภาพการดื่ม
ใครมันจะ ทำได้
การเต้น
ไม่เล่นก็ไม่เล่นเล่นก็
นะของคนที่มาเที่ยวข้าวสารเต็มแน่นเอียดตลอดและก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ครับที่
จบ ไม่ตอนนี้เรามาจาก
มีรายงานว่ามีการฝ่าฝืนคำสั่งของสบค มาเล่นน้ำกันนะแล้วก็มารวมตัวกันเสี่ยงต่อการติดโควิด ซึ่งทำให้หลายๆคนวิตกกังวลนะครับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ครับคุณหมอจักรรัตน์
ไม่โทษใครเลยโทษรัฐบาลเหมือนกัน
ชยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
ดีกว่าก่อนก็คือไม่เล่นไปเลยก็จบ
ท่านบอกว่าตามหลักการทางการแพทย์
ก็ไม่เล่นเลย
ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดท่านถอดหน้ากากเป็นเวลานานในพื้นที่ที่มันมีคนอยู่อย่างแออัดมันมีความเสี่ยงครับเราก็ไม่รู้ว่าใครติดเชื้อมาบ้างและมีโอกาสที่จะระบาดไปสู่ล่อหรือคลัสเตอร์ได้ โดยในช่วงนี้เริ่มพบรายงานการติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์แล้วแต่ยังเป็น
ไม่หมด ยึด